มาค่ะทุกคนวันนี้เรามีถุงสูญญากาศที่เราสั่งมา 2 ขนาด 70x50 นะคะ แล้วก็อันใหญ่คือ 80x60 กันไปเลยอ่ะเดี๋ยวเราไปแกะดูด้านในนะคะ เขาก็จะเป็นลวดลายสวยงาม ด้านหนึงเป็นลวดลาย ด้านหนึงคือแบบเป็นใสๆทำให้เราได้รู้ว่าเราใส่อะไรเข้าไปข้างในนะคะทุกคน ตัวนี้นะคะเราสามารถใช้เครื่องดูดฝุ่นนะคะ ดูดลมออกมาได้ด้วยทำให้มันแฟบได้อย่างรวดเร็ว นี่นะคะ เรามีเสื้อกันหนาวตัวอย่างหนาอย่างบึก 2 ตัวด้วยกันนะคะ เดี๋ยวเราจะจัดการใส่ลงไปในถุงสูญญากาศของเราพับให้เรียบร้อยจากนั้นแล้วก็ยัดใส่เข้าไปแบบนี้เลยนะคะ แต่วันนี้นะคะเราจะเป็นแบบพกพาอ่ะจะบอกว่าตรงนี้นะก็คือแบบว่าสามารถรีดเก็บระบายลมเข้าไปข้างในก่อน <laughs> ไม่เป็นไรอ่ะตอนนี้นะคะวันนี้เราไม่มีเครื่องดูดฝุ่นนะคะ แต่ว่าเราจะใช้ระบบมือแบบนี้เป็นกระบอกแบบว่าดูดสูญญากาศออกมานี่ค่ะทุกคนแป๊บเดียวมันก็แฟบแบบนี้สามารถเอาไปพกพาเอาไปเก็บเอาไปทำอะไรก็ได้นะคะ ประหยัดพื้นที่นี่สีสันสดใสลวดลายงดงามสนใจคลิปนี้เลยค่ะ
ถ้าหากว่าใครชื่นชอบสินค้านะคะทุกคนให้ไปที่ตรงจุดนี้ได้เลยค่ะ ใต้คลิปนะคะทุกคนแล้วมาตรงคำว่าเพิ่มเติมตรงนี้ค่ะ คลิกเข้าไปเลย ทุกคนจะเห็นนะคะว่าเราจะมีลิงก์สินค้าเอาไว้ตรงนี้นะ คุณสามารถที่จะคลิกลิงก์สินค้าตามแอปที่คุณมีได้เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Lazada หรือว่า Shopee นะ บอกราคาไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าชื่นชอบก็สามารถคลิกลิงก์แล้วก็เข้าไปสั่งซื้อในแอปสินค้าที่คุณมีได้เลยค่ะ แต่ก่อนสั่งซื้ออย่าลืมไปเก็บคูปองส่วนลด หรือว่าคูปองส่งฟรีกันก่อนนะ เราจะได้ส่งฟรีกันด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วค่ะทุกคน